ครับไปกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับก่อนที่ MotoGP ที่แข่งขันกันในบ้านเราจะเริ่มต้นขึ้น
อืม
วันนี้อีเวนต์แน่นเลยนะครับในส่วนของนักแข่งเองก็ไม่ว่าจะไปทำผัดไทยไปบิดมอเตอร์ไซค์ที่ราชดำเนินโอ้โหวันนี้สนุกสนานมากนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวก่อนที่การแข่งขัน
ครับ ค่ะ
MotoGP สนามที่ 17 OR Thailand Grand Prix ไทยเป็นเจ้าภาพจะเริ่มต้นขึ้น
เป็นภาพที่น่ารักนะดูฮะ
นะครับนี่เป็น pre-event นะฮะเขาเรียกกันว่าผัดไทย GP Contest
ครับ
นะครับจัดที่ราชพฤกษ์นอร์ทพาร์ควิภาวดีนี่แหละนะครับก็มีนักแข่งครับมาจับคู่กับนักแข่งไทย แล้วก็โซโล่ครับทำในส่วนของผัดไทยนี่คุณกติ๊บชวันกร
นี่ กระติบ ครับ
ผมไม่รู้ว่าเธอมีฝีมือทำผัดไทยนะแต่ผมรู้ว่าเธอมีฝีมือในการสัก
คือเธอสักด้วยแล้วเธอเป็นเชฟด้วยนักแสดงอีกหลากหลายมาก
ถูกต้อง เนี่ยชีวิตเนี้ยผมอยากให้กระติ๊บตักให้ผมสักทีนะแต่เดี๋ยวเข้าเรื่องกันต่อ
ครับ
นะครับก็งานเนี้ยเขาให้นักแข่งชื่อดังทั้งไทยและต่างชาติมานำเสนอสุดยอดเมนูสตรีทฟู้ดที่คนทั่วโลกรู้จัก แล้วก็กลายเป็นว่าฟรังโก้ มอร์บิเดลลี่จากยามาฮ่าที่คู่กับธัชกรบัวศรีโมโต้ทรีของฮอนด้านี่จับคู่ข้ามค่ายนะ
ครับ
ทำอาหารออกมารสชาติต้องใช้คำว่าอร่อยถูกปากกรรมการที่สุด
อืม
นะครับก็เรียกว่าคว้าแชมป์ไปฮะจากคะแนนโหวตสูงสุด10คะแนน นะครับส่วนที่2ที่3โอ้ต้องไป sudden death นะครับก่อนเป็นโยฮันเมียจาก Honda แล้วก็กฤตพัฒน์เขื่อนคำนะครับนักแข่ง Moto3 จากยามาฮ่าที่ได้อันดับ 2 ส่วนแฟบครับฟาบิโอ ควาตาราโรชาวฝรั่งเศสยามาฮ่ากับก้องสมเกียรติจันทรา Moto2 จาก Honda อิเดมิสึทีมเอเชียนะฮะก็ได้อันดับที่3
คือชอบการจับคู่ที่สามัคคีนะฮะแม้จะเป็นค่ายคู่แข่งอย่าง Honda กับ Yamaha
นะครับคืออย่างวันนี้เนี่ยฟาบิโอ ควาตาราโรเนี่ยช่วงที่ไปถ่าย teaser โปรโมทเนี่ยที่วิ่งลาดดำเนินแก burn ก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะนี่ถ้าจราจรเห็นเนี่ยต้องรีบโบกแล้วแต่ว่าโชคดีว่าถ่ายโปรโมทอยู่
อืม อยู่ระหว่างการทำหน้าที่
นะครับก็หลังจากนั้นนะครับนักแข่งทุกคนก็ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมนะครับก็บอกดีใจเหลือเกินครับได้มีโอกาสมาแข่งขันที่นี่อีกครั้งหนึ่งสนุกทั้งในแล้วก็นอกสนามด้วยฝรั่งนี่บันเทิงจริง
ครับ
ก็ตั้งตารอครับอยากทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับก็สำหรับ OR Thailand Grand Prix นี่ก็จะมีอีเวนต์แน่นๆเนี่ย3วันนะฮะเริ่มจากวันศุกร์นี้ก็จะเป็นรอบฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการเสาร์ที่ 28 ตุลาคมเป็น qualify จัด grid start ชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม คือต้องบอกว่าตอนนี้บุรีรัมย์นะฮะต้องใช้คำว่าเป็น center ของมอเตอร์สปอร์ตเลย
ครับ
นะครับมอไซค์ทุกค่ายแล่นกันไปที่นั่นแหละครับตลอดทาง ก็ถือว่าใครที่ออกทริปก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพด้วย
อ่า ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ
นะครับ